นี่ครับผมชายโทน ว.อุรชาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเกือบเดือนไหนครับ
อืมซ้อมอยู่ที่
ว.อุรชาครับ
ก็อยู่ที่ค่ายเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับ
ครับ ฉลามดำน้องคันเล็กเพชรศิลาครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสองห้าสิบสามครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับอาชาเงิน
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังเลยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ยังครับไม่เคยครับ
ออก ก็เลยไม่ได้ดูว่าเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
รอดูบนเวทีครับ
ก็คือค่อยๆไปก่อนแล้วก็ดูอาวุธเขาด้วยใช่ไหมค่อยแก้ไขตรงนั้นเอา
ครับ ครับ ครับ
อืมอย่างล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
อุบลครับ
ที่ก่อนปิดโควิดเนี่ย
อุบลครับ
อ๋อไปต่อยนอกที่อุบล
ครับ
อันนั้นชั่งต่อยหรือว่าปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อย
ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักที่นู่นเนาะเป็นไงผลที่นู่น
ครับ แพ้
อ๋อแพ้เข้ามา
น็อกครับ
ไปต่อยที่เวทเท่าไหร่ปล่อยปล่อย
ห้าสิบสองเนี่ยครับ
อืมแต่วันนี้มานี่ไม่มีปัญหาแน่นอนการฟิตซ้อมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
เนื้อตัวดี
ครับ
ไม่มีแบบเจ็บป่วยเลยใช่ป่ะ
ครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางก็คือค่อยๆไปเรื่อย
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากแฟนคลับชาวอุบลช่วยเชียร์ผมนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
คู่แรก ครับ
อืมเกิดไม่เกิดวันนี้
เกิด
ต้องเกิดนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ